วันนี้คู่แก้มือกันนะ เมื่อวานใครชนะ
ผมครับ
วันนี้ใครนำอยู่
ผม
อ้าว เจ๊ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
ขอดูท้ายเกม 3 เอา
อ้าว6-3ดูท้ายเกมครับเพิ่งมาถ่ายตอน6-3อ่ะ วันนี้คู่ น้องคอสกับน้องภูครับแก้มือกัน ตอนนี้น้องภูนำอยู่6-3คอสดรอปมา เลยครับเป็นแต้มเปลี่ยน เลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
เปลี่ยน ไม่เป็นไรเรามองแล้วมันไม่เปลี่ยน
ภูเดินมาดูลายครับลูกนี้ drop ขึ้นมา
8-5
สกิด
8-5
ยังไม่เปลี่ยน ลูกนี้ตีลูกตัวเองครับโอ้โหเปิดทางให้พี่คอสหมดเลย จะเก็บ3แต้มได้เต็มหรือเปล่า2
ต่อไปพี่ก็ได้หยุดเป็น
3แต้มเป็น6-6อ้าวสูสีมากเกมนี้ พี่คอสบอกว่าดูท้ายเกมนะครับ เริ่มจะ สนุกแล้ว อ้าวระยะ7เมตร คอส drop ขึ้นมาลูกนี้กันหน้า ใช้ได้ ภู ไม่ถึง ตีสกิดครับเปลี่ยน สกิดลูกตัวเองขึ้นมา ขอเดินมาดูลายก่อนเนาะ คอสเข้าวงมา ยกมาลูกนี้ ไม่ถึง
นี่ไงคิว เนี่ยเจอดอกไม้
drop ขึ้นมาลูกนี้ข้ามมาครับสวยเปลี่ยน น้องภูจะตีลูกนี้
นี่ไง
เข้าวงมา
ไม่เปลี่ยน
ยกไม่โดน ขอบวก1แต้มเป็น7-6สนามนี้เท่าไหร่แล้ว
ไม่เปลี่ยนเพิ่มอย่าโกหก
ปื้มกับเสือเนมเท่าไหร่แล้ว
6-8ครับ
น้องปื้มนำใช่ไหม
ใช่ครับ
ระยะ6 เมตรเล่นไหม เล่นนะระยะมาตรฐาน คอร์สเลยเห็นไหมระยะใกล้เลย
8 เท่าครับ
ผู้ เปลี่ยน เปลี่ยน ผู้ยกขึ้นมาลูกนี้ ยังไม่เปลี่ยนครับ ลูกนี้ถึงไหมถึงไหมเดินกรรมการคิว เช็คให้หน่อยครับ ถึงไหม ตลับเมตรก็มี
แต่ตามครับ
ไปสายตาเท่าไหร่กรรมการ
นี้ได้ครับ
โอเค ขอได้อยู่
พี่คิวเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไหม ดูตรงแล้วลายได้
คอร์ส drop ขึ้นมา เลย1แต้มเป็น
แปด
8-6 คอร์สจะได้เปิดแก่นก่อน อ้าวระยะ กำลังดี8 เมตร คอร์ส drop ขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ น่าจะโดนเหลี่ยมหินนะ
นี่ไง
คอร์ส ไม่ถึง อ่ะ เกมนี้ภูน่าจะทำแต้มได้แล้ว ขอลูกสุดท้าย ทำพิษหรือเปล่าโอ้ทำพิษครับ เปลี่ยน ภูลูกนี้จะตีนะครับ
มันแพ้พี่มันยอมรับไม่ได้
ยกไม่โดนนิดเดียว หน้า ลายไม่ตรง
เล่นไปโกงเด็กเด็กมันจะยอมได้ไง
โอ้โหไม่ตรงครับไม่โดนคอร์สบวก1แต้ม เป็น9-6คอร์สจะได้ขึ้นแก่น โอเค10 เมตรเล่นไหม ได้ครับ สนามเรากว้าง15 เมตร เอ้ยไม่ใช่ยาว15 เมตร กว้าง4 เมตรมาตรฐานนะครับ ที่โรงเรียนมี3สนาม น้องภูยกขึ้นมา เปลี่ยนไหม ยังไม่เปลี่ยนครับนิดเดียว ลูกนี้ต้องตี ระยะไกลหน่อยนะ ต้อง ค่อนข้างโดนยาก ไม่โดนครับ ระยะไกลเรา ไม่ค่อยได้ฝึกนะระยะ10 เมตรส่วนมากเราจะฝึก6 ถึง 8 เมตร ต่อไป10 เมตรต้องลองฝึกแล้วเนาะ ขอเดินมาดูลายครับลูกนี้ จะ drop หรือจะ ตี ลูกนี้ไม่เสี่ยงนะครับ drop ขึ้นมา ขอตีโดนครับแต่ไม่ติดยังได้อยู่1แต้มเป็น10-6
ตีโดนแต่ไม่ออก ตีสวยเลยอะ
คอสขึ้นแกนมาไกลไปไหม เกินแล้ว12 เมตรแล้วเนี่ย เอาจับวางเลย วางระยะ7 เมตร ยกขึ้นมา เกมนี้จบเนาะ ภูเดินมาดูลายนะครับ เปลี่ยน
พี่เกียวมาดูมาวัดมา วัดมา
โอ้ drop มาสวยครับเปลี่ยน
มันบอกลูกนี้มันชัดเจนแล้ว
ภู จะตีนะครับ ลูกนี้ ไม่โดน ยังเปิดมือไม่ได้ ลูกสุดท้ายกันดีกว่า เปลี่ยน ลูกนี้ จะทำยังไงครับ ยกขึ้นมาถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงไหมครับไม่ถึง ภูได้1แต้มเป็น7-10ภูได้เปิดนะ ขณะนี้7-10โอ้โหลูกนี้ เปิดมาค่อนข้างดี คอร์สลูกแรกกันก่อน ยังครับ ลูกนี้ต้องตี ไม่โดน ยกขึ้นมา อ้าวภูได้ทำแต้ม ไม่ถึงอะภู ตีรับสามเอ้า <laughs> ออก โอ้ไม่เดินมาดู
ฮาร์ดดิสก์ไปเหรอ
อันนี้ต้องติดคู่กันอยู่
ใกล้ไป
อันนี้ต้องคู่กันอยู่
เอาเป็นว่าต้องเสียบชาร์จจากหน้าตัว
แล้วทีนี้ก็ต้องเลือกว่า ทีนี้เราก็ต้องจำแล้วว่าอันไหน
อู้ drop มาลูกนี้สวยมาก
บางคนก็เลยใช้วิธีล้างฮาร์ดดิสก์รอก็คือเนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์เปล่าเลย
ความแบตทิ้ง
เป็นฮาร์ดดิสก์เปล่ารอแล้วไม่ต้องกังวลแล้วแล้วก็
drop มาลูกนี้เลย
พอไปถึงเริ่มรู้แล้วว่าอันไหนเป็น master เพราะมันมีข้อมูลใช่ไหมอันไหนไม่มีก็เป็นไอ้นี่ไปแล้วก็
ไม่เปล่า
เราก็เลือกทีนี้โปรแกรมโค้ดเลือกใช้โปรแกรมเวอร์ชันไหนมา คิดว่าไงรอบนี้
อะไรเหรอ
ตอบว่าไม่คิดว่า
drop ขึ้นมาลูกนี้
ติดแหละกู
นิดเดียวไม่โดนแก่น
มันง่าย อันนี้อะไรไม่
จะลากแก่นภู
ก็ไปอีเทค
จะได้กี่แต้มครับ
อันนี้สุกบฏเหรอ
ไม่ถึง
ใช่ง่ายๆไปอีเทค ได้เลยแล้วไปเรียนเป็นคอมกราฟิกไปเรียนคอมอะไรก็ได้ที่
ไม่ถึง เป็นหนึ่งแต้มเป็น
แต่ได้
จบปวชต่อ
8-10 ได้6 เมตรครึ่ง
สุกบฏมันต่อวิศวะ
โอเค ใช้ได้
แต่ถ้าไปอ่างศิลานี่ติด100%อ่ะ อ่างศิลารับน้อยมาก
ยังไม่เปลี่ยน
โคตรน้อยเลย รับ80 คนสมัครที่39 คน
มันเหมือน
คอส
ชาย
drop ขึ้นมาลูกนี้สวย
กระโดดเป็น เด็กบางโคงแม่งเลือกยิง3
เปลี่ยน
โล
โอ้นะครับลูกนี้
แต่ก็มาจากบางโคงที่เดียวนะอาจจะไปไปเป็นหรือกรมหรือนั่งรถไป
จะตี เข้าวงมา
จากอาจจะมาสุกบฏจะมาชนชัยก็ต้องแข่งที่ตาก็มาอยู่ดี
ยกมาวันนี้ตีไม่โดน
ชายสอบ
ยกมาสกิดยังไม่เปลี่ยน คอสว่าไงคอส ยกข้ามถ้าติดเกม
อยู่บางโคงอยู่กับลิเวอร์พูลกัน
เลยได้หนึ่งแต้มเป็น11-8
ไอ้แฟ้มลุ้นเยี่ยวเหนียวอ่ะไอ้แฟ้มมันไม่ติดคือต้องเป็น MCC แล้วมั้ง
มันจะไปอีเทคกับผมอ่ะ
เออไอ้เด็กก็ได้
มันจะ
ความสามารถพิเศษก็มี
ให้ผม ต้องไป
แต่มันเก่งอะไรอ่ะมันชอบอะไรอ่ะ
11-8 คอสยกขึ้นมา
มันจะไปช่างไฟ
เอออยากช่างแม่งเลย ไปช่างเลยเจออะไรวันนี้โสดไหม วันนี้โสดไหม
โอ้โหสวย
ถ้าไม่โสดกลับบ้านเลยถูกป่ะ <laughs> ไปบ้านเจอเลยบ้านเจอมีข้าวกินเลย
ยกมาตรงนี้
หาตื่นมากเนี่ย
ว่าไงคิว
ตามเราเปลี่ยน
กรรมการ
จะนะเท่าไหร่
เปลี่ยนหรือตามกรรมการคิว
ฮะ
ฮะ ต่อเท่าไหร่ เปลี่ยนไป
วัดฝั่งนู้นวัดอีกฝั่งวัดหน่อย
3 51 51
51อันนี้เท่าไหร่
อันนี้53
53เปลี่ยน51ชนะ
เอาแล้วจะเป็น2-1น้องเลย เป๊ะไปดิ
สู้ดิ อ๋อ
โอ้ เลยแล้ว อ้าวไม่ถึงอ่ะคอสเข้าอีกลูกเดียวเกมเป็น12แล้ว
เจแม่งเอาสุดจริงเจไปห้องวิทย์คณิต
ยกขึ้นมาลูกนี้ เรียบร้อยครับเกม อ้าวยังอ้าว ลูกที่2ได้ไหมแต้ม2ได้ไหม
ไม่ได้
วัดไหมวัดไหมคิว
วัด
วัดให้หน่อยเร็ว
ลูกไหนลูกไหนครับ
ตามสายตาไม่ได้แล้ว ตามสายตาผมว่าไม่ได้แล้ว
เหมือนเดิมวัดลูกนี้อันนี้53อันนี้เท่าไหร่
โอ้ย
ลูกนี้เท่าไหร่ไม่วัดลูกนี้ลูกนั้นเราวัดไปแล้วเป็น53อันนี้5เท่าไหร่
อันนี้57 58 แล้ว
โอ้ย 57 เอาได้แต้มเดียวเป็น12ต่อ
8ครับ
8 8หรือ7
8ครับ
8ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอม ฮอต ระยะดี ฮอต drop ขึ้นมาลูกนี้ <laughs> เป๋
เด็กเก่ารอบแรกผมว่าเด็กเก่ารอบแรกแม่งจะไปหมดละ รอบสองยังไม่หมดอ่ะ
เลย โอ้สวยเลยอ่ะ ฮอต ต้องตีสถานเดียว ยกมานิดเดียวอ่ะ
ไม่ได้เอาของบอลก็เลย ไม่ได้ตัด
drop มากันนะครับ กันแต้มไว้ กันได้ดีมาก โอ้ว่าไงลูกนี้ drop ขึ้นมาเลยเป็น9-12บวก1แต้ม
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเข้าสอบ ไม่เอามาเลย
ครับ ตรงนี้เลย เวลาตีอย่าไปยืนตรงข้ามกันดิฝั่งนู้นน่ะ ตีไปแนวเดียวกันเดี๋ยวมันโดน ลูกนี้อ้าวยังไม่เปลี่ยน โอ้ ยัง จะตีรับ3ไหมตีรับ2ไหม
แต่13นะ
โดนด้วยครับ แต่ยังไม่ออกนะได้1เป็น10-12ระยะ7 เมตร โอเคกันได้ดีเข้ามาได้ดี เลย กันให้ได้นะไม่ได้โดนแซงนะ
ไม่รู้อะว่า
ยกสุดท้ายทำพิษครับโอ้โห
ตอบคำถามอะว่าที่ไหน
เปลี่ยน
ไม่ติดทะเลกรุงเทพ แล้วก็
<laughs> พ่อมาให้กำลังใจอยู่นะ คอส
แก้ว แล้วก็อะไรวะ
ภูจะตีนะครับลูกนี้ เอ้า ยังได้2ลูกสุดท้ายเข้าให้ได้ โอเค เป็น11-12สูสีมาก
แล้วผมตอบหัวล่างงองูแล้วผมก็เปลี่ยนมาตอบหาแก้ว
11-12ครับ
ผมไม่เข้าใจพีทแม่งตอบไปได้ไงอ่ะแม่งตอบกรุงเทพ
ยกมาลูกนี้สวยมาก เปลี่ยน
เฮ้ย
น้องภู จะตีนะครับ เข้าวงมา ยกนิดเดียว ต้องโดนเท่านั้นไม่โดนเกม
เฮ้ย
ยกมาเรียบร้อยเกม จับมือ
ไปคนแพ้ซื้อโอชิขวดใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือกันใหม่